โอเคนะครับผมวันนี้ก็จะมาสอนวิธีการหาเงินฟรีจากการเล่นเกมนะครับผมอันนี้ก็เป็นเกมมาใหม่นะครับผมจับแมวผสมกันตามระดับเลเวลนะครับได้รับเงินฟรีเข้า Truemoney Wallet นะครับขั้นต่ำเริ่มต้นในการถอนเงินอยู่ที่ 10 บาทนะครับถอนเงินได้สูงสุดถึง 200 บาทเลยนะครับทำเงินอย่างไรเดี๋ยวเรามาดูทีละขั้นตอนกันเลยฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับไปดูวิธีการทำกันเลยนะครับครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการหาเงินฟรี Truemoney Wallet นะครับผมจากการเล่นเกมฟรีบนมือถือนะครับผมขั้นต่ำอยู่ที่ 10 บาทนะครับทำเงินได้สูงสุดถึง 200 บาทเลยนะครับผมใครสนใจอยากจะมีเงินฟรี Truemoney Wallet จากการเล่นเกมเนี่ยฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนเริ่มต้นกันเลยนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรนะครับก่อนอื่นนะครับผมก็ให้เรานะครับทำการดาวน์โหลดแอปกันก่อนนะครับสำหรับแอปนี้เนี่ยดาวน์โหลดได้ฟรีนะครับที่ Google Play Store นะครับบนมือถือ Android เท่านั้นนะครับเวลาเราจะดาวน์โหลดเนี่ยก็ให้เราเข้ามานะครับค้นหาชื่อตามด้านซ้ายมือได้เลยนะครับผมจะขึ้นชื่อไว้ให้เนาะพอเราค้นหาเสร็จนะครับก็ให้เราทำการติดตั้งดาวน์โหลดลงในเครื่องของเราได้เลยแบบนี้นะครับนี่ครับถ้าเราค้นหาไม่เจอนะครับกดลิงก์ดาวน์โหลดกันได้ตรงคอมเมนต์ปักหมุดนะครับผมจะแนบลิงก์การดาวน์โหลดไว้ให้ตรงคอมเมนต์นะกดติดตั้งลงในเครื่องได้เลย ขั้นตอนวิธีการสมัครผมจะแนบไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้ เราสามารถดูคลิปวิธีการสมัครได้ตั้งแต่คลิปแรกเลยนะครับว่าสมัครแบบไหนอย่างไรการใช้งานแบบไหนนะครับการถอนเงินอย่างไรดูได้ตั้งแต่คลิปที่ 1 ด้านล่างเลย หรือว่าจะดูไปพร้อมๆกับคลิปนี้เลยก็ได้นะครับโอเคนะครับพอเราสมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็เข้ามาในตัวแอปนะครับให้เรานะครับกดไปที่รูปฟันเฟืองด้านบนตรงนี้นะครับผมจะมีรูปฟันเฟืองอยู่ที่ด้านบนขวามือนะครับพอเรากดเข้ามาแล้วนะครับผมตรงนี้เนี่ยจะมีในส่วนของการกรอกรหัสเชิญนะครับการกรอกรหัสเชิญหรือว่าการกรอก ID คำเชิญเพื่อนตรงนี้เนี่ยเราจะได้รับในส่วนของคะแนนเหรียญทองเพิ่มเติมนะครับเราสามารถเข้ามากรอก ID ของเพื่อนๆได้นะครับถ้ามีของเพื่อนแนะนำให้ใช้ของเพื่อนก่อนได้เลย แต่ถ้ายังไม่มีดูที่ด้านซ้ายมือผมจะขึ้นรหัสกดไว้ให้ 303053 ฝากไปด้วยนะครับกรอกได้ 1 ครั้งนะครับจะกรอกของผม หรือว่าไม่กรอกก็ได้ตามความสะดวกและก็ความสมัครใจของเพื่อนๆได้เลยนะครับต่อมานะครับเราย้อนกลับมาที่หน้าหลักนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวผมจะอธิบายนะครับทีละเมนูนะครับว่าคืออะไรทำเงินอย่างไรแล้วก็ถอนเงินเข้า Truemoney Wallet อย่างไรนะครับด้านบนนะครับก็จะมีกล่องตรงนี้นะครับที่เราสามารถรับคะแนนได้นะครับรอเวลาตามที่เขากำหนดนะถ้าเวลาหมดแล้วเนี่ยเราถึงจะกดรับคะแนนฟรีได้แอปนี้ดาวน์โหลดฟรีสมัครฟรีไม่มีการลงทุนนะครับเป็นการเล่นเกมจับแมวผสมตามระดับเลเวลนั่นเองเก็บคะแนนสะสมแล้วก็จำนวนเพชรนะครับนำไปแลกเป็นเงินฟรี Truemoney Wallet ได้เลยนะครับต่อมานะครับผมในส่วนของรูปปลาตรงนี้เนี่ยก็คือเราจะเอาไว้ใช้ในการซื้อแมวนะครับในการซื้อแมวแต่ละระดับเลเวลนะครับแล้วก็ปลาตรงนี้หาได้จากตรงไหน หาได้จากแมวที่มีอยู่ตรงหน้าจอตรงนี้เลยนะครับสังเกตเนี่ยมันก็จะบวกจำนวนขึ้นมาเรื่อยๆเห็นไหมตรงนี้นะครับผมเราก็สามารถเก็บคะแนนตรงนี้นะครับเอาไปซื้อแมวเพิ่มเติมได้ไม่สามารถนำไปแลกเปลี่ยนเป็นเงินฟรีนะต้องใช้คะแนนเหรียญทองเท่านั้นนะครับต่อมาฝั่งขวามือตรงนี้นะครับผมก็คือรางวัลจากการเช็คอินเข้าใช้งานนะครับวันละ 300 เหรียญทองเนาะถ้าเรากดเช็คอินทุกวันนะครับ3 30 วันเนี่ยได้รับ 20,000 เหรียญทองเลยก็แนะนำให้เรากดเช็คอินทุกวันนั่นเองนะครับแล้วก็ถุงแดงนะครับผมสำหรับถุงแดงตรงนี้ก็จะเป็นการทำภารกิจเพิ่มเติมในการรับคะแนนเหรียญทองแล้วก็จำนวนเพชรนะครับในการทำภารกิจตรงนี้เนี่ยผมแนะนำอย่างหนึ่งก็คือเล่นเพื่อรับคะแนนเหรียญทองเท่านั้นนะครับสำหรับของรางวัลอื่นๆนะครับที่เขาแจ้งในการเล่นเนี่ยผมไม่แนะนำให้เรารับนะอย่างเช่นเนี่ยเปิดนะครับผมเปิดให้ดูแล้วกันเนาะนะครับมันก็จะชวนให้เราเข้าหน้าเว็บนะครับซึ่งผมไม่อยากให้ทุกคนเนี่ยเข้าไปเสียเงินนะครับผมให้เราเล่นเพื่อที่จะรับคะแนนเหรียญทองเท่านั้นนะครับผมนี่ครับมันจะมีคะแนนเหรียญทองอยู่ตรงนี้นะถ้าเราเล่นครบตามจำนวนเนี่ยเราถึงจะรับได้นะครับให้เรากดหมุนเพื่อรับคะแนนเหรียญทองเท่านั้นพอเนาะส่วนของรางวัลอื่นๆเนี่ยเขาไม่แจกจริงแน่นอนนะครับต่อมานะครับผมเหรียญทองนะครับที่มันขึ้นตรงนี้เราสามารถกดรับได้เลยนะครับ102นะครับสามารถรับรางวัลคูณ2ได้ด้วยนั่นเองอันนี้คือการรับคะแนนเหรียญทองฟรีนะครับตรงนี้เลยง่ายๆแค่นี้นะครับรอเวลาอีก55นาทีถึงจะทำการกดรับได้นั่นเองนะครับต่อไปนะครับผมเรามาดูที่เมนูด้านล่างกันบ้างนะครับว่ามีอะไรบ้างเนาะโอเคนะครับก็จะมีในส่วนของวงล้อนำโชคนะครับเราสามารถเข้ามาหมุนวงล้อนำโชคได้เลยนะครับในการหมุนวงล้อนำโชคเนี่ยก็หมุนได้วันละ10ครั้งนะครับคะแนนที่เขาจะทำการสุ่มให้เนี่ยก็ตั้งแต่20คะแนนจนถึง 10,000 คะแนนเลยนะครับก็ให้เราทำการกดนะครับในส่วนของการรับคะแนนฟรีตรงนี้ได้เลยนะครับสามารถรับรางวัลคูณ2คูณ3ได้ด้วยนะเราก็กดเล่นหมุนวงล้อได้เลยนะครับต่อมานะครับผมบัตรขูดลุ้นโชคนะครับในการเล่นบัตรขูดเนี่ยก็สามารถลุ้นรับเงินรางวัลได้นะครับผมอยู่ที่100ดอลลาร์นะครับหรือประมาณ 3,400 บาทไทยนะครับถ้าเราเจอรูปมะเขือเทศ6ตัวนะแต่ถ้าเราไม่เจอเราจะได้รับในส่วนของคะแนนไปสะสมกันแทนนะครับผมได้มาที่3ลูกนะครับก็จะได้รับคะแนนอยู่ที่100คะแนนรับรางวัลคูณ2ได้ด้วยนั่นเองนะครับอันนี้คือขั้นตอนวิธีการเล่นบัตรขูดนะครับเล่นง่ายๆแค่นี้นะครับเล่นไม่ยากนะครับแค่ขูดบัตรแค่นี้เลยนะขูดบัตรได้20 ครั้งต่อวันนะครับอันนี้เป็นรางวัลคูณ3นะครับก็ประมาณนี้นะครับเป็นส่วนการเล่นบัตรขูดนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนนะครับคำว่าเชิญเพื่อนเนี่ยเชิญได้ทุกคนนะครับไม่จำเป็นต้องเป็นคนที่เรารู้จักนะเราสามารถแนะนำใครก็ได้ผ่านทางช่องทางออนไลน์ต่างๆไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Line YouTube TikTok ได้หมดนะครับอยู่ที่การนำเสนอของเพื่อนๆได้เลยนะครับว่าจะนำเสนอด้วยวิธีไหนช่องทางไหนรูปแบบไหนเทคนิคไหนได้หมดทุกวิธีนะครับอยู่ที่การนำเสนอของเพื่อนๆเลยว่าจะทำหรือเปล่า 80,000 คะแนนต่อ1คนนะครับกดเชิญเพื่อนทันทีตรงนี้แล้วก็คัดลอกเนื้อหาตรงนี้เนี่ยไปโพสต์ไปแชร์หน้า Facebook ได้หมดนะครับอยู่ที่การทำของเพื่อนๆได้เลยเนาะรางวัลที่เราจะได้รับจากการเชิญเพื่อนนะครับมี3วิธีนะครับตรงนี้ข้อที่ 1 20,000 เหรียญทองแรกนะครับก็คือจะต้องมีคนดาวน์โหลดนะครับผ่านลิงก์แนะนำของเรานะครับสมัครลงทะเบียนให้เรียบร้อยนะครับกรอกรหัสโค้ดเรียบร้อยรับทันที 20,000 เหรียญทองนะครับแล้วก็ทำการเล่นนะครับในการจับนะครับแมวนะครับผสมตามระดับเลเวลเนาะถึงระดับ8นะครับเราก็จะได้รับอีก51นั่นเองนะครับข้อสุดท้ายนะครับก็คือ 60,000 เหรียญทองนะครับก็คือจับแมวนะครับผสมกันนะครับอย่างน้อยเป็นระยะเวลา3วันติดต่อกันถึงระดับ 20 นะครับผมการเล่นแค่นี้เลยนะครับในการทำภารกิจง่ายๆนะครับต่อมานะครับผมทำภารกิจนะครับการทำภารกิจนะครับก็จะมีในส่วนของยอดเงินให้เราดูด้วยนะครับแล้วก็การถอนเงินนั่นเองว่าเราสามารถถอนได้หรือยังเราก็กดเข้าไปดูการทำภารกิจตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆสามารถกดเข้าไปทำภารกิจได้เลยจะได้รับทั้งคะแนนเหรียญทองแล้วก็เพชรนะครับตรงนี้เราสามารถทำได้เลยก็จะมีการนำหมุนวงล้อนำโชคนะครับบัตรขูดลุ้นโชคนะครับผมเราก็สามารถทำภารกิจตรงนี้ได้กาชาปองนำโชคนะครับผม super slot เนี่ยเราก็สามารถเข้าไปร่วมเล่นได้ตรงนี้เล่นได้เหมือนกันทำคะแนนได้เหมือนกันนะครับไม่เสียเงินด้วยนะตรงนี้เล่นฟรีนะครับทำคะแนนฟรีได้เลยนะครับต่อมานะครับผมอีก3เมนูด้านล่างนะครับก็จะมี up ได้รับและก็ shop นะครับคำว่า up นะครับก็จะเป็นโบนัส level up นะครับผมเมื่อเราเล่นจนถึงระดับเลเวลหรือว่าทำภารกิจผ่านเนี่ยเราสามารถมากดรับคะแนนโบนัสตรงนี้เพิ่มเติมได้นะต่อมาได้รับนะครับตัวนี้จะเป็นกล่องของขวัญนะครับที่เราสามารถเปิดลุ้นรับแมวได้นะฮะถ้าแมวไหนที่เลเวลเท่ากันเนี่ยเราก็จับรวมกันให้มันเป็นอีก1เลเวลแค่นั้นเลยนะครับง่ายๆตอนนี้นะครับผมก็มีแมวเยอะอยู่นะเราก็จับแมวผสมกันนะครับตามระดับเลเวลได้เลยเล่นไปเรื่อยๆนะครับเก็บคะแนนไปเรื่อยๆจากการผสมแมวเรื่อยๆได้เลยนะครับนี่ครับมาถึงเลเวล7แล้วนะครับเราก็กดตกลงนะครับผมได้รับ1กี่คะแนนนะเมื่อกี้ผมดูไม่ทันนะครับนี่ครับก็เล่นง่ายๆแค่นี้นะครับผมเนี่ยเรามากดได้รับนะครับเราจะได้รับกล่องของขวัญนะครับเปิดรับแมวมา1ตัวนะครับแมวที่เราได้รับเนี่ยเป็นเลเวล2แต่ถ้าหากว่าอยากอัปเกรดให้เป็นเลเวล4คือเราจะต้องดู ad โฆษณานะครับดูวิดีโอโฆษณานะครับผมถึงจะทำการอัปเกรดได้นะครับแต่ถ้าไม่ดูก็กากบาทปิดไปถ้าเราอยากซื้อตามระดับเลเวลเราก็กดคำว่า shop นะครับเราสามารถซื้อได้ตั้งแต่เลเวล1 2 3นะครับกดซื้อได้เลยนะครับกดซื้อได้เลยแค่นี้เลยง่ายๆนะครับในการเล่นนะครับผมก็จับมาผสมกันนะครับซื้อแล้วก็จับผสมซื้อแล้วก็จับผสมแค่นั้นประมาณนี้นะครับในการเล่นเนาะเพื่อลองดาวน์โหลดไปเล่นกันดูนะครับมันเล่นไม่ยากก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของขั้นตอนการเล่นเวลาเราจะถอนนะครับเราก็กดไปที่ตั้งค่าก็ได้นะครับแล้วก็กดถอนเงินการถอนเงินเป็นการถอนผ่านบัญชี Truemoney Wallet นะครับขั้นต่ำเริ่มต้นที่10 บาท100 บาทและก็200 บาทมี3รายการให้เราเลือกถอนนะครับไม่เชิญเพื่อนก็ถอนเงินได้ถ้าเรามีคะแนนครบตามจำนวนมีเพชรครบตามจำนวนก็สามารถแลกเงิน Truemoney Wallet ได้เลยนะครับ 120,000 เหรียญทองนะครับแล้วก็300 เพชรสูงสุดอยู่ที่2,400,000 คะแนน600 เพชรสามารถแลกเงิน200 บาทได้ก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของการทำเงินฟรี Truemoney Wallet จากการเล่นเกมฟรีเพื่อนๆก็ลองดาวน์โหลดไปเล่นกันดูเล่นฟรีไม่เสียเงินสักบาทเดียวนะครับฝากเพื่อนๆนะครับผมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปสวัสดีครับ